อุ้ยแวะไปเอารูปก่อนแม่อยากเห็นรูปเนาะบอกป้าป๋าแวะไปเอารูปก่อนนะ
ลูกอะไรแม่
รูปยายม็อกแล้วก็รูปน้องภูกับรูปพี่ปันกับรูปแม่จิ๊บกับรูปพ่อชาติ ไปอ่านเอาไว้แหละ น้องภูหัวเขียวไหม
น้องหัวไม่หัวเขียว น้องหัว น้องหัว น้องภูไม่หัวเขียว น้องหัว น้องหัว เปล่า
โอ้ยหัวเปล่าๆถ้าหัวเขียวมันเป็นอะไร
หัวเขียว
ถ้าหัวเขียวมันเป็นอะไรล่ะ แม่ซื้อเขากุยให้ผมด้วยนะครับ
จะคุยอะไรแม่
นี่ไงเขากุย ผมไม่สบายกินเขากุยเมื่อคืนดีขึ้นเลยอ่ะซดเขากุยหน่อย ซดเขากุย
แว่
<laughs>
แม่ไม่ท่อ
ครับ
แม่ ไม่ท่อปั๊มน้ำ
ท่อ PVC
แม่ใหญ่จังเลยนะแม่
ครับมันก็มีขนาดเล็กขนาดใหญ่หลายขนาดนั่นแหละลูก
ไม่ขนาดใหญ่หลาย
ลูกหายค่ะ
และมันหารู้ได้
ใช่
ฮัลโหลหนู
ลูกซดถ้าซดเขาคุยซะเดี๋ยวหก
เร็ว
เดี๋ยวหก ทำปักจูซะก่อน ไม่เอาอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อ่ะยกจุ๊บ กินน้ำเยอะๆถ้าน้องภูกินน้ำเยอะๆไข้ลดไวฉี่เยอะๆหายไวเลย ใช่ไหม เมื่อคืนน้องภูกินน้ำเขากุยเกือบหมดขวดเนาะ แต่ว่าไม่กินนมเลยใช่ไหม เพราะว่าอะไรอ่ะมัน แม่ว่าน้องภูคงไม่อยากกินว่าไม่สบายตัวเนาะ แต่ว่าไม่กินก็ไม่เป็นไรหรอกลูกกินอย่างอื่นเอาก็ได้ นมแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้หนูอ้วกลูกมันข้น
ใครทำให้หนูอ้วกอ่ะแม่
นมถ้ากินนมก็เห็นเวลาหนูไม่สบายหนูไม่ชอบกินนมไงแต่ว่าไม่กินก็ดีแล้วแม่ว่ากินน้ำมัน
เพราะว่ากินนมแล้วจะอืดจะอ้วก อ้วกเลย
คงจะอยากอ้วกมันคงจะเหนียวเหนียวข้นๆไม่เหมือนน้ำเปล่าเนาะน้ำเปล่ากินง่ายกว่าเนาะ
อืมกินข้าวกินข้าวต้มยังดีกว่า
น้ำเปล่ากินง่าย
อืม เปล่ากินง่าย
กินนมอ้วกเลยแม่
กินนมอ้วกเลย เฮ้ เราจ่ายค่าล้างรูปนี้เงินไม่พอเราจ่ายผ่านอินเทอร์เน็ต mobile banking ให้เขาได้ปะ
ก็อาจจะได้
โอ้ร้านก็อยู่แค่ธนาคารเขาก็คงจะให้เราเดินมากดอ่ะเนาะ
อืม นี่ก็อยู่ใกล้ๆนี่
<laughs> อยากเห็นรูปน้องภูจะหล่อขนาดไหน เฮ้ย อ๋ออ๋อบ้านเก่าพ่อนะเนี่ย
โอ้ย
อืม
ก่อนไฟไหม้
อืมเออแต่ก่อนไฟไหม้
บ้านพ่ออยู่ตรงรถยนต์จอดอยู่นั่นแหละ
เหรออยู่ตรงนั้น
บ้าน
อยู่
เหรอ
พ่อพ่ออะไร
ขวามือ
แม่
อยู่
พ่อ
บ้านพ่ออะไร
ขวามือ
พ่อชาติ
แม่
หลังที่สอง
อืม ไฟไหม้บ้านใครไฟไหม้ตอนนั้น
นี่บ้านช่างคิด
อ๋ออ๋ออ๋อร้านถ่ายรูปเนาะ
ไม่มันไหม้จากร้านซ่อม
แม่อะไรใช่ไหมแม่
ไม่เหตุการณ์ผ่านมาเป็นสิบสิบปีแล้วลูกสมัยอดีตมากละ
แตะกอน ไม่เลี้ยวไปถึงเกือบถึงนู่นนะที่ดู
อะไรใช่ไหมแม่